สวัสดีค่ะทุกคน ก็ว่าจะเอา ตรงเนี้ยปลูกตะไคร้นะคะทุกคน แต่ว่า รากรากอันนี้มันเยอะ นะ เนี่ย แล้วมันเป็น นี่นะเราต้องสับดินก่อน นะ ก็หาที่ตั้งโทรศัพท์ เดี๋ยวขาตั้งกล้องมานะพี่น้อง ชึบชึบชึบ <laughs> เอามองเห็นอยู่เนาะ มันจะได้ไม่สะเทือนไปมา เราต้อง ไอ้นั่นดินก่อน ตรงนี้มันจะเป็น เนี่ย ดินมันจะไม่ร่วน นี่ ตะไคร้ก่อน ตะไคร้รากสวยมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ แช่น้ำ เดี๋ยวเรา จะตรงนี้แหละ สับลงไปมันก็จะเจอพวก เนี่ยก้อนอิฐ มันไม่มีจอบ มันต้องมีจอบนะ เราจะได้โรย พวกกระพงกะเพราได้ ยกอีก คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ <laughs> มานั่งสับดินให้ดูไม่มีคลิปลง ไม่ใช่หรอก <laughs> ก็นี่แหละหาปลูก ผักนะคะ แล้วก็ จะ ปลูก ปลูกตะไคร้เนาะ เคลียร์ที่ดินเคลียร์ที่ก่อน ให้ ให้ดินมัน ไอ้นี่ก่อนแล้วเราจะได้ปลูก ลงของไว้กินได้ เล็กๆน้อยๆ ก็จะทำแปลงตรงนี้แหละ ทุกคน นางสับดินให้ดู <laughs> ไม่มีอะไรให้ดู ขอบคุณที่รับชมนะคะ <laughs> จบแล้ว <laughs> พี่น้อง <laughs> คอย อ่ะก็ประมาณนี้ละเคีย เคลียร์ ดินออก นะ เดี๋ยว ก็จะไปลงคลิปต่อไปให้ดู ว่าก้อยมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ รอดูนะ ว่า หนูจะลงตะไคร้นะคะ ลงตะไคร้ตรงนี้นะ ลง งามๆเนี่ย ตะไคร้ แต่ก็มันจะยาวเกินไปนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชม เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย